สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไอตัว พวก touching ครับ อันนี้ เป็นเจ้าของเปียโนบอกว่าเขาปรับเปลี่ยน ระบบการทำงานให้แบบ มีน้ำหนักเหมือนแกรนด์เปียโนครับ นี่ครับผม มันอาจจะ มันมีความรู้สึกว่ามันหนักเหมือนแกรนด์เปียโนแต่ว่าเวลาเล่นเบาๆจะเล่นไม่ได้นะครับเนี่ยฮะ ครับเราต้องถอดออกมาเนี่ยครับ เขาจะเอากระดาษรอง front ข้างหน้ามาลองตัว balance ตรงกลาง จริงตัว paper เขาก็จะมีสำหรับของ balance ตรงกลางอยู่นะครับ นี่เราต้องรื้อกลับไปเหมือนเดิมก่อนเนี่ยฮะ ต้องเอาตัว paper เนี่ย นะฮะ แล้วก็มาใส่ตัว ข้างหน้า นี่ครับ อันนี้คือ original ครับถูกต้อง อันนี้เขาน่าจะ ดัดแปลงมามั้ง หรือไม่มีอะไรแบบนี้ครับผม นะครับพอรื้อออกมาก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมต้องรื้อใหม่หมดเลยครับ สลับกลับใหม่หมดเลย เนี่ยครับเขาลองเพื่อให้คีย์มันลึก ครับ ลึกเวลากดจะมีช่องว่างเยอะ ทำให้มันหนักเหมือนแกน เนี่ยครับพอเสร็จแล้วเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ตัวคีย์แล้วก็ regulation ใหม่หมดเลยครับ โอเคครับ